Here is uh, Yashupavit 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 เป็นนาคนะฮะ is นาคยชูปวีต ฮะ ยอยอ๋อยชูปวีตไม่เคยเรียนเหรอไม่เคยเรียนอ่าสังวานแล้วกัน สังวาน สังวานอ่าสังวานคือยชูปวีตเป็นชื่อแขกนะฮะสังวานเป็นชื่อภาษาไทยนะฮะ เออ หาสังสังวานหรือยชูปวีต สังวานเหรอ รอสังวานโอเคยอยักษ์ยอยยักษ์ชูปวิทนะยอยักษ์เป็นชอช้าง แม่อากาศชอช้างสระอูยอหญิง อ่าปอปลาวาแหวนสลีต่อเต่า อ่าจริงๆจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าไปเรียนศิลปะอินเดียหรืออะไรเงี้ยนะฮะหรือศิลปะได้คนอินเดียจะได้ยินชื่อนี้เยอะมากนะฮะอ่านะซึ่งซึ่งต่อมาเนี่ยศิลปะไทยรับฟังไทยเป็นสังวานนะฮะ โอเคอ่าสังวานเป็นนาคเห็นไหมเห็นงูไหมนะฮะห้า อ๋อ อ่า สังวานใช่ไหมสังสังวาน อ่าฮะถ้าถ้าสมมติว่าตัวเองแต่ตอนนี้ผมนึกไม่ออกนะแต่ว่าผมจะใช้บอกว่าเจอเจอเจอ the long thread thread เป็นเป็นแบบว่าเป็นนะ the long thread that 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 normally had hang around the the upper upper body the all around the body of the god คือถ้านึกไม่ออกหาหาคำ บรรยายง่ายๆใช้คำง่ายๆสร้างขึ้นมาโอเคนะ the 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 long thread that decorate the body is in is, is designed like a serpent, like a snake. So this iconography is connectable to Shiva. Shiva, that's why we can identify this image as Shiva, the statue of Shiva. Understand? โอเคครับ